สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือรายการ The Buzz.mod Toy รายการรีวิวของเล่นและของสะสมเจ๋งๆกันเช่นเคยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ แน่นอนครับ ก็ต้องมารีวิวฟิกเกอร์จากอนิเมะจากมังงะสุดฮอตสุดปังแห่งยุคแห่งปีเลยนะครับ Kimetsu No Yaiba ดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับ นี่สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นอยู่ในซีรีส์ของ Buzz.mod นะครับ ค่าย Aniplex สเกลหนึ่งต่อสิบสอง นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีเป็นเหมือนเป็นคู่แข่งนะครับทำออกมาก็จะมีค่าย Figma กับ Buzz.mod เนี่ยครับทำออกมาแบบสูสีตีกันสู้กันเลยนะครับ ตอนนี้เท่าที่เห็นก็มีของทันจิโร่เนี่ยเพิ่งออกมาตัวเดียวหรือเปล่า เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าผมเองเนี่ยผมเลือกที่จะมาสะสมของค่าย Buzz.mod ของค่าย Aniplex มากกว่านะครับ เพราะว่าหลักๆเลยนะครับ เสื้อผ้าของเขานะครับจะเป็นวัสดุเป็นผ้าจริงๆนะครับ จะไม่ใช่เป็นแบบเป็น พี วี ซี ก้อนๆปั้นๆนะครับ ติดมากับตัวฟิกเกอร์นะครับ เออ อันนี้แบบเฮ้ยมันดูแบบดูดีอะดูพลิ้วดูแบบจัดท่าทางของการพลิ้วของผ้าได้ด้วยนะครับ อืม อันนี้ผมชอบมาก มาพูดถึงตัวอนิเมะนะครับ ตอนนี้ก็ปาเข้าไปซีซั่นที่สามแล้วนะครับ จากตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งมาจนถึงภาค The Movie นะครับ ศึกรถไฟสู่นิรันดร์นะครับ แล้วก็มาภาคที่สามนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ฉายในทุกช่องทางนะครับ ทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเลยนะครับ ก็เรียกว่าเฮ้ยสนุกใช้ได้เลยนะครับ หลักๆก็ยังคงเป็นเนื้อเรื่องที่ยังคงพูดถึง Kyojuro Rengoku อยู่นะครับ แต่ว่าก็ได้มีการเปิดตัวเสาหลักอีกคนนึงนะครับ เสาหลักแห่งเสียนอุซุยนั่นเองนะครับอ๋อ โอ้ค่อนข้างจะเถื่อนใช้ได้เลยทีเดียวนะครับโผล่มาตอนจบเนี่ย ใครยังไม่ดูรีบไปดูกันเลยนะครับ สนุกมากๆสำหรับฟิกเกอร์ค่าย Buzz.mod ที่เรารีวิวมานะครับ Kyojuro Rengoku ก็เป็นตัวที่สี่แล้วนะ เนี่ยเราก็รีวิวมาตัวแรกก็เป็นทันจิโร่ ตัวที่สองเป็นเนซึโกะ ตัวที่สามเป็นเซนอิสึนะครับ อ่ะ อิโนสุเกะยังไม่มาเหรอ เอาเสาหลักมาคั่นก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปแกะกล่องรีวิวกันครับว่าตัวนี้จะมีของแถมมีอะไรเด็ดๆ ไปดูกันเลยครับ ไปเลย อ่าก่อนอื่นเราก็มาดูแพ็กเกจดีไซน์ตัวกล่องกันก่อนครับ ตัวกล่องหน้ากล่องก็จะเป็น Window Box นะครับ เจาะช่องใสมองเห็นตัวฟิกเกอร์ที่อยู่ด้านในได้นะครับ ยังคงใช้ดีไซน์ format pattern เดียวกันกับตัวอื่นๆนะครับ จะเป็นแบบนี้เลย โลโก้ Aniplex Buzz.mod หนึ่งต่อสิบสอง ก็โลโก้ดาบพิฆาตอสูรนะครับ ชื่อตัวละคร Kyojuro Rengoku ครับ แล้วก็มีตัวฟิกเกอร์จัดวางแบบนี้เป๊ะๆเลย ด้านนี้ก็เป็นพวกรายละเอียดรายละเอียดเป็นชื่อนะครับอันนี้จะบอกนะครับ ว่า Kimetsu No Yaiba The Movie นะครับมุเกนเทรน ก็จะเป็นตัวที่ปรากฏอยู่ในภาค The Movie นั่นเองนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะสังเกตว่าเป็นโลโก้ของ The Movie นะครับมุเกนเทรนเหมือนกันนะครับสองข้าง ด้านบนเป็นแบบนี้นะครับ มีแค่โลโก้ Buzz.mod ด้านล่างล่ะ ก็ก็เหมือนด้านบนครับ พลิกมาด้านหลังครับ นี่โอ้โห อลังการนะเนี่ย ก็จะโชว์แบบมีเอฟเฟกต์พาร์นะครับ โชว์การจัดท่าต่างๆของเอ่อเสาหลักนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ทุกตัวของ Buzz.mod สามารถนั่งพับเพียบนั่งคุกเข่าแบบนี้ได้นะครับ มีเบาะรองนั่งมาให้ด้วย อ่า สำหรับตัวนี้นะครับ นี่มีแปะ มีแปะเป็นของนิด้านะครับ เป็นล็อตของนิด้าของไทยเนี่ยแหละ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยครับ ตัวสติกเกอร์นะครับ นี่เขาจะเป็นสติกเกอร์วงกลมนะครับ แน่นอนของใหม่แน่นอนครับ แปะอยู่นี่หนึ่ง สอง สาม สามจุดเลย แล้วก็มาเริ่มแกะครับ อ่าปึ๊บ แล้วก็ยังมีเป็นเป็นแผ่นคู่มือมาให้ด้วยนะครับ เพียงเท่านี้หมดแล้ว อ่ามาดูตัวคู่มือกันก่อนครับ แกะเลย ฉีกเลย ชึบ อย่างนี้ ปึ๊บ อ่ะไม่ต้องสนใจไม่มีอะไรครับ อันนี้เป็นคู่มือแนะนำการเล่นนะครับ ก็สามารถถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนใบหน้านะครับ อ่าก็เหมือนกันนะครับในทุกๆตัวจะมีฝักดาบกับตัวด้ามดาบนะครับ สามารถแยกออกจากกันได้ แล้วก็จะมีดาบที่เป็นคมดาบนะครับ มาให้อีกอีกด้ามหนึ่ง ก็วิธีการเปลี่ยนต่างๆนะครับ ชิ้นส่วน ก็ไม่มีอะไรมากครับ อ่ะมาดูตัวฟิกเกอร์ครับ ตัวถาด ถาดชั้นแรกนะครับ นี่ ก็จะมีตัวฟิกเกอร์นะครับ มีใบหน้ามาให้เปลี่ยนสองใบหน้านะครับ อ่ามีมือแบนะครับ มือกำหมัด มือจับดาบ แล้วก็มือ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นท่ามือแบบท่าประสานมือแบบนี้นะครับ เหมือนหน้ากล่องแบบเนี้ย น่าจะใช่นะ แล้วก็มีดาบนะครับ แล้วก็มีดาบมาให้สองเล่มนะครับ อ่าจะมีดาบนี่ที่เป็นดาบไฟนะครับดาบเพลิง กับดาบที่เป็นฝักดาบกับด้ามดาบสามารถแยกออกจากกันได้ที่เราเห็นในคู่มือเมื่อกี้นะครับ อ่ามาดูถาดชั้นที่สองต่อครับ นี่ อันนี้คือถาดชั้นที่สองนะครับ ก็จะมี effect part นะครับโอ้ไฟวงเนี่ยครับไฟโดนัทเนี่ย กับมีฐานไฟอยู่ตรงนี้ แล้วก็ชิ้นส่วนคุกเข่านะครับนั่งพับเพียบกับเบาะมาครับ กับเบาะนะครับมาให้เหมือนเหมือนกันในทุกๆตัวนะครับของ Buzz.mod อ่ะมีประมาณนี้นะครับ เคียวจูโร่ออกมาแล้วครับจับหมุนตัวกันก่อน ความสูงอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า เซนติเมตรหรือเทียบเท่าสเกลหนึ่งต่อสิบสองครับ นี่มาแล้ว นี่จับได้เต็มไม้เต็มมือดีครับตัวนี้ อ่ามาดูใบหน้ากันใกล้ๆครับ ปื๊ดปื๊ด การปั้นใบหน้าของคิวจูโร่นะครับ ผมว่าปั้นออกมาได้เหมือนเหมือนในอนิเมะเป๊ะๆเลยนะครับ เนี่ย รวมถึงตัวอื่นๆด้วยนะครับที่ผมรีวิวมานะครับทั้งทันจิโร่เนซึโกะแล้วก็เซนิสึนะครับค่ายนี้เขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยครับก็เป็นของ Aniplex เองนะครับเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับอนิเมะเรื่องนี้ทรงผมนะครับนี่ก็เป็นแบบแหลมๆแบบนี้นะครับ วัสดุเป็น พี วี ซี นะครับ ที่ค่อนข้างจะแข็งอยู่นิดนึงนะครับ การลงสีต่างๆคมชัดมากครับไม่เลอะ ตรงนี้สามารถหมุนบิดได้นะครับตรงจุกหัวจุกของเขานะครับ แล้วก็ตรงปลอยผมด้านหลังนะครับตรงรากไทรเนี่ย ก็สามารถขยับได้นะครับ อ๋อมันมีข้อต่อนะครับเห็นไหมเป็นบอลจอยตรงเนี้ย เออทำให้เวลาขยับนะครับก็จะไม่ติดตรงปลอยผมนี้ด้วยเออดีดีมากตัวชุดนะครับชุดก็ยังคงเหมือนเหมือนเดิมนะครับเหมือนเหมือนกับตัวอื่น แต่ว่า ไฮไลท์ของเขานะครับคือตรงนี้นะครับผ้าคลุมเนี่ย เฮ้ยผม เสียดายมากนะครับเพราะว่าจุดเด่นของ Buzz.mod นะครับก็คือวัสดุที่เป็นผ้าจริงๆนะครับแต่ว่ามีเจ้าตัวนี้นะครับเคียวจูโร่เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นชิ้นส่วนเป็น พี วี ซี แบบนี้นะครับ ซึ่งผมก็เดาเอาเองนะครับว่ามันน่าจะเหมาะกว่านะครับถ้าทำเป็นผ้าจริงๆเนี่ยคงไม่พริ้วไม่สวยเป็นแบบเปลวไฟแบบนี้ครับ แล้วก็เรื่องปัญหาการดัดดัดผ้านะครับ ถ้าใช้ผ้าจริงอ่ะมันก็ต้องเป็นการฝังแกนลวดนะครับซึ่งอาจจะไม่พลิ้วไม่สวยอะไรประมาณนี้หรือเปล่าเดาว่าอย่างนั้นนะครับเขาเลยตัดสินใจเปลี่ยนมาเป็นชิ้นส่วนแบบนี้แทนนะครับ เออ อ่าชิ้นส่วนตรงปลอกปลอกเท้านะครับ ก็จะเป็นลายไฟนะครับแบบนี้ ต่อไปจะเป็นชิ้นส่วนใบหน้านะครับที่มีมาให้เปลี่ยนอีกสองใบหน้าแบบนี้สองอารมณ์นะครับอันหน้าหน้านี้ครับหน้าแรกหน้าแรกเราคุ้นเคยกันดีนะครับตั้งแต่ภาคมูฟวี่นะครับจะเห็นแบบฉากเปิดตัวเลยครับอู้ไม่ กินอย่างอร่อยอร่อยนะครับหน้าตาแบบนี้เลยครับร่าเริงสุดๆแล้วก็อีกใบหน้าหนึ่งนะครับนี่หน้าแบบกำลังใช้ท่าเพลิงเลยนะครับนี่จริงจังมากดุดันมากครับ ด้านในเป็นแบบนี้นะครับสามารถถอดเปลี่ยนได้ง่ายๆ อ่าเดี๋ยวเราเอาหน้า หน้าอะไรดี หน้าหน้าอุ้ไม่นะครับ <laughs> หน้าอุ้ไม่มาเปลี่ยนดูนะครับ เนี่ยปึ๊ดง่ายมากแล้วก็เสียบปุ๊บจะมีเบ้าอยู่ตรงนี้นะครับเป็นร่องแบบนี้ ปึ๊ดจบแล้ว โอ้ไม่โอ้ไม่ มาดูชิ้นส่วนของมือกันครับที่มีมาให้เปลี่ยนมาเพิ่มมาให้อีกสามคู่กับอีกหนึ่งข้างครับ มีมือกำหมัดนะครับมือกำหมัดมิดมิดแบบนี้ มือจับดาบนะครับจับฝักดาบแล้วก็จับด้ามดาบได้ แล้วก็มือแบนะครับนี่ท่าแบบกำลังแบบใช้ท่าต่างๆแล้วก็มืออันนี้นะครับมือน่าจะเป็นท่าท่าโพสประจำตัวของท่านเรนโงคุนะครับ และอีกคู่หนึ่งก็มากับ body นะครับเป็นมือแบคลายหลวมๆครับ อ่ะถอดชิ้นส่วนมือเปลี่ยนให้ดูกันหน่อย เป็นจับดาบแล้วกันเนาะ อ่า เรียบร้อยแล้วครับนี่ไทท่ามือจับดาบแล้ว เมื่อมีมือจับดาบเราก็ต้องมีดาบใช่ไหมครับนี่ ก็จะมีแถมมาให้สองเล่มนะครับแบบนี้เป็นดาบที่โชว์คมดาบแบบนี้นะครับสวยๆเลย นี่ดูลายดาบลายคมดาบซะก่อนครับอืมเป็นคลื่นๆเป็นเหมือนเปลวเพลิงนะครับ สีแดง ก็มีตัวหนังสือญี่ปุ่นสลักอยู่นะครับ สวยมาก ชิ้นส่วนนี้เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนอันนี้ เป็นดาบและฝักดาบนะครับ สามารถดึงแยกออกมากันได้สามารถดึงแยกออกจากกันได้แบบนี้ เราก็เอาตัวฝักดาบนะครับมาเสียบตรงเข็มขัดตรงนี้ได้เลยนะครับตรงเอว แทงเข้าไปเลยครับ แทงจนลึกๆนะครับ เอาให้สุดเลย ค่อนข้างจะแน่นอยู่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็เอาด้ามดาบเสียบเข้าไปเลยครับ ด้านไหนนะเนี่ย อ่าได้แล้วครับ นี่แบบนี้อ๋อ เท่ๆเลย นี่ถือดาบก็ถือแบบนี้ครับ นี่ ต่อไปเป็นชิ้นส่วนของขานะครับขาแบบนั่งพับเพียบกับเบาะรองนั่งแบบนี้นะครับนี่มันก็เอามาสามารถวางได้ พอเหมาะพอเจาะแบบนี้เลยครับนี่ <laughs> เหมือนก้อนช็อกโกแลตเลยครับ อ่าวิธีการนะครับก็คือเราต้องถอดเปลี่ยนนะครับโดยการดึงขา ท่านเรนโงคุนะครับออกมาซะก่อน นี่ดึงง่ายมาก แบบนี้ครับ แล้วก็เอาขานี้เสียบเข้าไปแทน แล้วก็เสียบอีกข้างครับ เนี่ยอะไรประมาณนี้แหละ อ่าชิ้นส่วนสุดท้ายนะครับเป็นชิ้นของ Effect Part นะครับ Effect Part แบบไฟแบบโดนัทแบบนี้แบบนี้นะครับ นี่อย่างสวยๆเลย ชิ้นส่วนเป็นพลาสติกเคลียร์ใสนะครับที่มีความแข็งนะครับไม่นุ่มนิ่มนะครับ อ่านี่ก็เป็น Effect Part เหมือนกันแต่อันนี้ค่อนข้างจะนิ่มนะครับเพราะว่าเนี่ยสามารถ บีบๆเข้ามาแบบนี้ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหมือนเป็นฐานนะครับเป็น mini diorama เป็นฐานให้เจ้าเคียวจูโร่นะครับยืนแล้วมีไฟลุกท่วมเลยครับ สวยๆ นี่เราเอามาเล่นแบบเท่ๆแบบนี้ได้เลยนะครับนี่โหอย่างสวยอะ่ะ นี่หรือว่าจะเอามายืนแบบเท่ๆแบบนี้เลยครับนี่เป็น effect part ของดาบโดยเฉพาะเลยนะครับนี่ปักมาปุ๊บไฟลุก ท่าเท่ๆเหมือนแบบที่เราเห็นเลยนะครับ ต่อไปเราจะมาดูจุดขยับของเคียวจูโร่ Buzz.mod ตัวนี้กันครับ สำหรับส่วนหัวนะครับส่วนหัวสามารถ หัน หรือว่าหมุนนะครับ ได้รอบแบบนี้เลย การก้มหน้าล่ะ ก้มหน้าประมาณนี้นะครับ การเงยหน้า อ่ะก็เงยได้สุดๆแบบนี้ครับ อ่าแล้วก็ช่วงตรงนี้ก็จะมีจุดขยับนะครับตรงนี้มันแค่หมุนนะครับ ตรงปลายผมนะครับตรงจุกเนี่ยครับ กับตรงปลายผมรากไทรนะครับจะมีข้อต่อนะครับมีจุดขยับสามารถขยับได้แบบนี้นะครับหลบได้นิดหน่อย อ่ามันก็จะค่อนข้างจะสะดวกไม่ค่อยติดขัดเท่าไหร่ครับ อ่าอันนี้คือเงยได้สุดๆแบบนี้นะครับ อ่าต่อไปช่วง ช่วงไหล่นะครับช่วงแขน สามารถกางเหยียดตรงออกไปด้านข้างได้แบบนี้นะครับได้สุดๆเลย งอข้อศอก อ่างอได้มากกว่าเก้าสิบองศานะครับนิดหน่อย แบบนี้นะครับ เกือบๆเนี่ยเลยเก้าสิบองศาไปหน่อยหนึ่ง ข้อมือหมุนได้รอบครับแล้วก็ กระดกข้อมือได้นะครับแบบนี้แบบนี้ ช่วงหัวไหล่จะเป็นข้อต่อลักษณะนี้ครับ เป็นเหมือนลูกตุ้มดัมเบลนะครับ อ่ามันก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับ เนี่ยไหล่มันจะแยกออกมาแบบนี้ ถ้าเป็นตัวอื่นๆผมว่ามันค่อนข้างจะเนียนนะครับอย่างตัวอื่นอย่างทันจิโร่เนซึโกะเซนอิสึนะครับเขาจะมีเป็นเสื้อคลุมนะครับทับมันก็จะปิดตรงข้อต่อตรงนี้พอดีนะครับ แต่ว่าเคียวจูโร่เนี่ยครับมันเป็นแค่ผ้าคลุมตรงนี้นะครับ มันเลยจะโชว์ตรงไหล่เนี่ยก็เลยจะดูแปลกๆไปนิดนึงนะครับ อ่ามันก็สามารถ อ่า แต่ด้วยความแปลกอ่าเสื้อคลุมหลุดผ้าคลุมหลุดแล้วครับ ด้วยความแปลกเนี่ยครับ มันก็สามารถขยับได้เออได้เยอะอยู่นะครับ เนี่ย ขยับได้กว้างมากเลยนะครับเนี่ยแบบนี้ ก็คือต้องจัดมุมดีๆนะครับไม่ให้มันดูแปลกๆไม่ให้มันอ้าๆแบบนี้นะครับ ให้มันหุบเข้าไปแบบนี้อ่าดูปกติแล้ว ช่วงคอช่วงคอยังมีข้อต่อนะครับตรงนี้จะเห็นเป็นเบ้าๆอ่ามันจะบุ๋มลงไปนะครับเวลางอก้มหัวนะครับ กลางลำตัว ตรงนี้จะเป็นชิ้นส่วนเป็นเหมือนมาครอบต่างหากนะครับ สามารถหมุนบิดได้แบบนี้นะครับ บิดเอวได้เยอะเลยสามารถนี่ดึงแยกออกมาก็ได้นะครับจะเป็นข้อต่อแบบนี้ อ่า อ่ะมาพูดถึงผ้าคลุมครับ สำหรับผ้าคลุมนะครับ นี่ผ้าคลุมเองก็ยังมีชิ้นส่วนเป็นข้อต่อนี่ครับหนึ่ง สอง สาม สามจุดนะครับ เพื่อการขยับให้มันดูพลิ้วๆนะครับ อันนี้ผมคุ้นเคยตั้งแต่ Cross Smith ของเซนเซย่านะครับพวกโกเซนนะครับ มันก็จะเริ่มมาเป็นแบบเป็นผ้าคลุมที่มีข้อต่อชิ้นส่วนแยกแบบนี้นะครับ มันก็ทำให้เราดูแบบพลิ้วๆได้นะครับเป็น layer layer แบบนี้เฮ้ยมันก็ดูสวยดีนะครับ ผมว่าเขาตัดสินใจถูกแล้วล่ะครับที่เปลี่ยนจากวัสดุผ้านะครับมาเป็นชิ้นส่วน พี วี ซี ที่มีจุดขยับข้อต่อแบบนี้แทนนะครับ เพราะว่า character ของเคียวจูโร่นะครับ มันไม่ใช่แบบเป็นเสื้อคลุมนะครับมันเป็นแค่ผ้าคลุมด้านหลัง ซึ่งถ้าทำเป็นวัสดุผ้านะครับ ผมว่ามันจะดูแปลกๆนะ เนี่ย เสื้อคลุมมันจะโผล่มาจากตั้งแต่ตรงนี้นะครับ คือถ้าเป็นผ้าเนี่ยก็ไม่รู้จะไปยึดติดอะไรตรงไหนนะครับ มาผูกข้างหน้าเหรอก็ไม่ใช่มั้ง คือเขาเลยเลือกทางนี้นะครับผมว่าอืม โอเครับได้แหละ อ่ะต่อไปจุดขยับครับช่วงขา สามารถยกขาได้แบบนี้ปื๊ดโอ้โหโคตรสูงเลยครับ โหเต้นบัลเล่ได้เลยทีเดียว อ่า สามารถงอเข่าครับปั๊บ ปึ้ง งอเข่าได้เก้าสิบองศาครับ ตรงปลอกปลอกเท้านะครับสามารถหมุนได้นะครับแบบนี้หมุนได้รอบเลย อ่าแล้วก็ข้อเท้าครับนี่มีข้อต่อ สามารถกระดกข้อเท้าขึ้นลงได้นะครับ หมุนได้รอบแล้วก็บิดซ้ายบิดขวาได้นะครับ ให้มันเป็นระนาบกับพื้น เวลายืนจะได้มั่นคงครับ และก็ปลายเท้าครับสามารถกระดกได้ นิดนึงนะครับ อ่ะประมาณนี้ แบบนี้นะ เอาละครับและทั้งหมดก็คือรีวิว Buzz.mod หนึ่งต่อสิบสอง Kyojuro Rengoku นะครับจากดาบพิฆาตอสูรภาค The Movie นั่นเองนะครับ ศึกรถไฟสู่นิรันดร์ซึ่งตอนนี้ก็ได้เอามาเป็นแบบซีซั่นสองนะครับแล้วก็ได้เอามาแบ่งเป็นตอนแบบยิบยิบย่อยๆนะครับกลายมาเป็นซีซั่นสองเต็มรูปแบบแล้วนะครับแล้วก็ตอนใหม่ก็กลายเป็นซีซั่นสามไปเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับซีซั่นสามเนี่ยเอ้ยไปรีบไปดูเลยนะครับโอ้โหสนุกมาก สำหรับ Action Figure หนึ่งต่อสิบสอง Buzz.mod นะครับจาก Aniplex เราก็ทำการรีวิวมาทั้งหมด สี่ ตัวแล้วนะครับ ตั้งแต่ตัวแรก ทันจิโร่ เนซึโกะ เซนอิสึ และตัวที่ สี่ ตัวล่าสุดในคลิปนี้นี่เองนะครับ ก็คือเคียวจูโร่ เร็นโงคุครับใครที่ยังไม่ได้ดูตัวเก่าๆนะครับ ตามไปดูคลิปย้อนหลังกันได้เลยนะครับ ทางช่องเราไปหากันเลยนะครับ หากันได้ง่ายๆเลยสำหรับค่ายนี้เขาก็ทำออกมาเปิดให้ pre-order กันโหอีกหลายตัวเลยนะครับ ก็จ่อคิวเตรียมให้เรามารีวิวกันเลยนะครับ ก็ติดตามชมกันได้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ สนนราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาท อันนี้คือผมซื้อหน้าร้านเลยนะครับ ไม่ได้ pre-order มา ก็ใครที่อยากได้ผมไม่แน่ใจว่ายังหาได้อยู่หรือเปล่านะครับ ผมก็ไปลองลองหาลิงก์ชี้เป้ามาให้ดูนะครับ ทางใต้คลิปนี้นะครับ ตรง description ก็ลองไปดูดูกันนะครับ ว่ายังพอซื้อหาตัวไหนกันได้นะครับ ก็ไปจัดกันได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ รายการ About Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับ ถ้าใครชอบก็กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับ และติดตามข่าวสารได้ทาง FANPAGE เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช aplus studio วี ทู นะครับ สวัสดีครับ